มาถึงช่วงนี้สาขาพาชิมเราก็ต้องหาของกินด้วยเหมือนกันต้องถามจากเจ้าถิ่นนะครับอยู่กับพี่แอนศรีพิรักษ์ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาบ้านนาจังหวัดนครนายกมานครนายกครั้งนี้เราควรจะกินเมนูอะไรครับ
คุณเอิร์ธชอบทานปลาแม่น้ำไหมคะ
ก็ชอบอยู่นะครับแต่ว่าบางทีก็แอบกังวลว่ามันจะมีกลิ่นคาวหรือเปล่า
แต่ร้านที่พี่จะแนะนำร้านนี้เขาถึงเครื่องค่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะชื่อว่าร้านครัวปลาสี่แคว
ว่าแล้วเราจะได้กินเมนูปลาอะไรและทำเป็นเมนูอะไรบ้างตามพี่แอนไปเลยครับ เข้ามาในร้านครับอาหารพร้อมและคนก็พร้อมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วยนั่นคือพี่บอยนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณบอย
ับ
สวัสดีครับ
คำถามอย่างแรกเลยครัวปลาสี่แควที่นครนายกหมายความว่าไงปลาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอครับ
ใช่ครับปลาแม่น้ำทุกชนิดของทางร้านเนี่ยมาจากนครสวรรค์
เอาเข้าจริงนครนายกก็ถือว่าแบบปลาก็เยอะอยู่นะถูกไหมพี่แอน
เยอะค่ะแต่ของร้านนี้นะคะคัดปลาที่มีคุณภาพและไซส์ใหญ่ค่ะ
ครับผมงั้นเราควรจะเริ่มต้นแนะนำจากเมนูไหนก่อนดีพี่บอย
แนะนำจากต้มยำปลาม้าก็คือเนื้อเขาจะเด้งความหวานในเนื้อมี
คือมันจัดจ้านนะแต่มันไม่เผ็ด
ครับ
มันครบรส
ต่อมาก็จะเป็นเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่ครับสั่งตรงมาจากระนองนะครับ
กล้ามก็ใหญ่มากเนื้อก็ดึงมากเลยทีเดียวและเคี้ยวคือมันสดเลยอะ
มีอีกหนึ่งเมนูนะคะที่พี่จะแนะนำเป็นพิเศษก็คือชูชีปลาเค้าค่ะเนื้อปลาจะนุ่มหวานน้ำพริกแกงที่นั่นนะคะถ้าไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมาก
ครับผมต้องพิสูจน์ครับ จริงจะบอกนะว่าไอตัวพริกแกงเนี่ยแค่ผัดนะไม่ต้องกินปลานะ
ใช่ค่ะคุณเอิร์ธยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ
พริกแกงเราทำสูตรเองหรือยังไงครับพี่บอย
ผมไม่ได้ทำพริกแกงเองผมก็เลยเลือกพริกแกงจาก2ที่
เอามาผสมเป็นสูตรของเรา
ใช่ครับจะมีทั้งกลิ่นหอมกับความเผ็ด
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจริงๆนะมันก็เหมือนกับปลาอินทรีเนาะตัวมันก็ต้องใหญ่มากเหมือนกันเนาะ
ตัวนี้เกือบ8 โลครับ
โอ้
หายาก
แล้วแบบมันมีความกรอบในตัวขั้นตอนการทำยังไงอย่างไรบ้างครับจานนี้
ผมไม่ได้เอาปลามาคลุกจะใช้ปลาที่ทอดแล้วเนี่ยมาวางบนตัวจานเวลาเราราดน้ำชูชีไปแล้วเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยเขาจะดูดพริกแกงเข้าไปในเนื้อรสชาติมันก็จะอยู่ในนั้นโดยที่ไม่ได้ทำให้เสียรส
แล้วมันจะซึมกำลังดี
ใช่
แวะเวียนมาที่นี่ครัวปลาสี่แควครับอาหารสดจริงๆนะครับที่สำคัญมาเจอพี่บอยมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจร้านครัวปลาสี่แควนะครับลดค่าอาหาร 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพทางร้านลดค่าอาหารให้ 5% ถึงสิ้นปีนี้